Gold spot เหวี่ยงกลับมาทดสอบ 2,660 ดอลลาร์หลังวิกฤตรัสเซียยูเครนกลับมาอีกรอบ ส่วนทองไทยดีดตามกลับมายืนเหนือ 43,000 บาทได้ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ 29 พฤศจิกายน เป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ GoldAround ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับเมื่อวานนี้ราคาอาจจะ sideway ในกรอบแคบๆนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดของทางฝั่งสหรัฐนะครับ แต่วันนี้ก็กลับมาเปิดทำการด้วยการดีดขึ้นมาแรงทีเดียวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
มาดูราคาทองคำไทยก่อนเลยครับ เปิดวันใหม่เคลื่อนไหวผันผวนหนักนะครับ ราคาแรกสมาคมค้าทองคำประกาศลดลงไป 200 บาทนะครับ ก่อนอีก 20 นาทีปรับขึ้นมา 150 บาท จากนั้นประกาศปรับขึ้นลงครั้งละ 50 บาทอีกอย่างละครั้งนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ในเวลา 10.00 น.อยู่ที่ 43,150 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 43,050 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 43,650 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 42,281 บาท 24 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 34.29 บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำแท่งปรับตัวลงดุ 43,000 หลังจากทดสอบแนวต้านเส้น SMA 20 นะครับ อย่างไรก็ตามคาดว่าราคาทองคำแท่งวันนี้จะเคลื่อนไหวทรงตัวในกรอบแคบนะครับ แต่อยู่ในทิศทางของการปรับตัวลงนะครับ ทั้งนี้การเข้าซื้อรอบใหม่แนะนำรอบริเวณแถว 42,600 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 43,100 และก็ 43,200 บาทนะครับ ไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้แกว่งตัว sideway กรอบแคบนะครับ ก่อนปิดตลาดแทบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แถว 2,637 ดอลลาร์หลังตลาดการเงินสหรัฐปิดทำการเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้านะครับทำให้ตลาดขาดปัจจัยชี้นำแล้วก็ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างจะเบาบางนะครับทั้งนี้ราคาทองคำยังสร้างฐานระยะสั้นไว้ได้นะครับจึงเริ่มมีแรงซื้อทางเทคนิคเข้ามาหนุนนะครับประกอบกับแรงซื้อในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยสลับกับเข้ามาอีกครั้งหลังจากรัสเซียได้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนครั้งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นครั้งที่2ของเดือนนี้แล้วด้วยนะครับทำให้เช้านี้ราคากลับมาพุ่งแรงขึ้นทดสอบ 2,660 ดอลลาร์เลยนะครับต้องดูว่าจะสามารถยืนอยู่หรือว่าขยับไปต่อได้หรือไม่นะครับเรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับทาง Shining Gold บอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดของสหรัฐทำให้การเคลื่อนไหวขึ้นลงค่อนข้างจำกัดนะครับแต่ก็ยังเหวี่ยงได้ในกรอบ 28 ดอลลาร์ก็ถือว่ามากสำหรับวันหยุดนะครับแต่ทั้งนี้ลักษณะการปิดของกราฟเป็น pin bar หลายแท่งต่อเนื่องแสดงเห็นถึงความลังเลของตลาดมากๆว่าจะขึ้นต่อหรือจะทิ้งตัวลงดีนะครับท่ามกลางสถานการณ์รายล้อมที่เติมความกังวลว่ารูปแบบของสงครามรัสเซียยูเครนจะเปลี่ยนแปลงอีกหรือไม่นะครับหลังจากอังกฤษก็ฝรั่งเศสได้เข้ายื่นมือมาช่วยเหลือและก็ทางรัสเซียก็ข่มขู่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการตอบโต้นะครับแต่ด้วยความที่อาวุธนิวเคลียร์เป็นวัตถุที่น่ากลัวอันตรายมากๆนะครับคงไม่ง่ายนะที่จะตัดสินใจใช้งานกันง่ายๆนะครับหากไม่ถึงที่สุดแล้วจริงๆนะครับแต่การขู่และก็ปัจจัยเร่งเร้าต่างๆก็ทำให้มีแรงซื้อเข้ามาพยุงไว้ในช่วงราคา ที่ย่อตัวในช่วงที่ผ่านมาเป็นระยะระยะนะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคา rebound ให้ Open Short เลือกระหว่าง 2,643 หรือว่า 2,656 ดอลลาร์นะครับเผื่อถัวเฉลี่ยที่ 2,667 ดอลลาร์มีจุด SL ที่ 2,675 ดอลลาร์ส่วนแนวรับอยู่ที่ 2,628 2,620 แล้วก็ 2,604 ดอลลาร์นะครับส่วน TDC Gold มองว่าเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดของธนาคารสหรัฐนะครับเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้าซึ่งจะมีขึ้นทุกๆวันพฤหัสสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ Black Friday ในวันศุกร์คือวันนี้นะครับทำให้การเคลื่อนไหวของตลาดการเงินทั่วโลกเบาบางลงทั้งนี้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นในช่วงแรกของชั่วโมงการซื้อขายนะครับก่อนที่จะปรับตัวลงในช่วงปลายนะครับทั้งนี้ก็ยังมองว่าราคาจะปรับตัวลงสู่ระดับ 2,610 ดอลลาร์อีกครั้งนะครับหลังจากที่เกิด technical rebound ในช่วงนี้นะครับขณะที่ YLG มองว่าหลังจากที่ราคาทองคำขยับเพิ่มขึ้นระยะสั้นหากสามารถทรงตัวรักษาระดับไว้ได้นะครับจะทำให้แนวโน้มราคายิ่งเป็นบวกเพิ่มมากขึ้นนะครับแนะนำเสี่ยงเปิดสถานะซื้อนะครับหากราคาสามารถยืนเหนือแนวรับ 2,638 ถึง 2,621 ดอลลาร์ทยอยปิดสถานะซื้อทำกำไรหากราคาปรับตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้าน 2,670 ถึง 2,688 ดอลลาร์ตัดขาดทุนนะครับหากราคาหลุดแนวรับ 2,621 ดอลลาร์ปิดท้ายที่ ARR Gold Trading มองว่าราคาทองคำยังเคลื่อนที่ออกด้านข้างภายใต้กรอบ 2,610 ถึง 2,660 ดอลลาร์นะครับเหมาะสำหรับกลยุทธ์การเก็งกำไรระยะสั้นนะครับนักลงทุนที่ต้องการจะซื้อนะครับก็รอแถวแนวรับ 2,620 2,610 แล้วก็ 2,600 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า 2,600 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวเข้าใกล้แนวต้าน 2,640 2,650 แล้วก็ 2,660 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่โกลาวอยู่ยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับเป็นภาพรวมการเคลื่อนไหวของเมื่อวานนี้รวมถึงแนวโน้มการลงทุนของวันนี้ด้วยนะครับสามารถเอาไปปรับใช้แล้วก็วางแผนในการลงทุนในวันนี้ได้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆพูดคุยเพิ่มเติมกับนักวิเคราะห์ของทาง อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับมาดูมุมมองการลงทุนในช่วงวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนะครับมาดูกันว่าราคาทองคำจะมีการเหวี่ยงตัวมากน้อยแค่ไหนจะปรับแผนกันอย่างไรดีเดี๋ยวพูดคุยกันได้ในช่วงบ่ายนะครับถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ